สวัสดีครับผมนาทรพีผลใหญ่นะครับ ที่ดูแลทีมน้องๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ครับเกมในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับโค้ช
ก็เป็นเกมที่ส่วนหนึ่งก็คือต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกทีเดียวก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ผมชื่นชมชลบุรีมากสิ่งที่ผมปรารถนาอยากให้น้องๆที่ของทีมเกษตรได้เห็นชลบุรีได้ทำให้ดูทั้งหมดเลยแล้วสิ่งที่เราปรารถนาคือว่าเราอยากจะสร้างบรรทัดฐานหรือมาตรฐานที่ดีขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คงเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นจุดที่เรียกว่าก้าวต่อไปเรื่อยๆทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับครับ ตอนนี้ฟุตบอลลีกหญิงกับเป็นลีกที่เรียกว่ากำลังได้รับความนิยมพอสมควรเด็กๆตื่นตัวขึ้นมากนะครับจำนวนผู้เล่นหรือจำนวนน้องๆที่ลงเข้าร่วมการแข่งขันลีกเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆตามลำดับแล้วขณะเดียวกันจากเดิมที่เราเคยมองว่าฟุตบอลลีกหญิงเล่นแล้วไม่สนุกไม่ท้าทายตอนนี้กลับกลายเป็นว่าลีกหญิงเนี่ยสนุกมากแล้วก็มีความท้าทายมีเสน่ห์ในตัวของเกมของเขาเองจากเดิมที่เราเคยเห็นว่าเป็นเกมที่เคลื่อนบอลกันช้าๆตอนนี้ฟุตบอลกลายเป็นฟุตบอลที่เทียบเคียงทัดเทียมกับผู้ชายเพียงแต่ความเร็วในการวิ่งของมันไม่เทียบเท่าผู้ชายแต่ speed บอลหรือการเคลื่อนที่หรือทักษะไม่แตกต่างกับผู้ชายแล้วครับ ตอนนี้ผู้เล่นก็มีเป็นเด็กมหาวิทยาลัยเป็นส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่เกษตรจะเป็นกำลังหลักจะมีผู้เล่นที่บางส่วนที่แซมเข้ามานะครับก็มาจาก กรุงเทพมหานครโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครต้องขอขอบคุณมากที่เขาทางเขาสนับสนุนให้ผู้เล่นมาให้เรายืมให้ใช้ในเพื่อเข้าร่วมรายการแข่งขันครั้งนี้ตลอดจนโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชนะครับก็มาช่วยเราแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัย ราชภัฏ ตรงหลักสี่ขออนุญาตนะครับตรงหลักสี่เดี๋ยวผมนึกชื่อออกแล้วเจ้าพระยาหรือเปล่านะครับผมขออนุญาตนะครับตรงนี้ที่จำไม่ได้แล้วตลอดจนน้องที่อายุน้อยอยู่ที่โรงเรียนสาระครับตรงนี้ครับ ก็ปรารถนาที่สุดก็คือ1ใน3ที่ทำได้ยอมรับว่าขอนแก่นเป็นทีมที่ดีแล้วก็ดีมากตลอดจนชลบุรีเราก็คาดหวังเพียงลึกๆว่าเราอาจจะเทียบเคียงหรือมีแต้มจากการเล่นกับชลบุรี บ้างหรือขอนแก่นบ้างแต่ถ้าในกรณีที่เรายังไปไม่ถึงก็ทำให้เราได้ทราบบรรทัดฐานของเราเองว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนครับก็เกมนัดถัดไปก็เป็นเกมที่เราจะต้องสู้เพราะทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ตอนนี้เนี่ยทุกทีม ในเลกที่2ก็มีการเสริมกำลังตลอดจนมีการเตรียมพร้อมหรือแก้ไขปรับแล้วก็รู้จักผู้เล่นกับเรามากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อจะสร้างวิธีการเล่นหรือมิติการเล่นใหม่ๆเข้ามาครับ ขออนุญาตอย่างแรกสุดก็ขอบคุณทางบริษัทโกแฮและมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาที่มาสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ก็ ไปจัดรายการแข่งขันที่สนุกแล้วก็สร้างกระจายข่าวทั้งสื่อทั้ง NBT ทั้งสยามกีฬาเดลินิวส์ทุกที่ตอบรับหมดแล้วเข้าร่วมการสนับสนุนดังนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงแฟนบอล นะครับให้เข้ามา มองหรือเข้ามาชมและเชียร์เกมฟุตบอลลีกหญิงซึ่งมันเป็นสุดปลายสัปดาห์ซึ่งมันก็เป็นวันที่ค่อนข้าง relax ทีเดียวนะครับมีทุกวันนะครับช่วงเวลาช่วงเย็นแต่แล้วแต่วันโดยเฉพาะแมตช์สุดท้ายก็จะมีการถ่ายทอดสดครับก็ขออนุญาตเชิญชวนครับขอบคุณครับ